สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของคุณชากันนะคะ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนานมากแล้วเกือบ 20 ปีเลย
ครับผม เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะมันเริ่มจากเรื่องธรรมดาธรรมดาอย่างการใช้ทางลัด
ใช่ค่ะ ทางลัดที่ดูไม่มีอะไร แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเหลือเชื่อมาก
มีทั้งเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นคำสัญญาแล้วก็โชคลาภก้อนใหญ่ด้วย
ๆ แล้วยังมีความผูกพันที่อาจจะข้ามภพข้ามชาติเข้ามาเกี่ยวอีกนะคะ
ครับ เรื่องนี้มันซับซ้อนจริง ๆ ผสมกันหลายอย่างเลย ทั้งน่ากลัว ทั้งเรื่องโชคชะตา
อืม
แล้วก็ความผูกพันในครอบครัวที่ดูเหมือนจะเกี่ยวโยงกันหมด ตั้งแต่บ้านร้างหลังนั้น
ค่ะ บ้านร้างริมทาง
จนมาถึงชีวิตปัจจุบันของคุณชาแล้วก็ลูกสาวเขา
วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันค่ะ ว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง
เริ่มจากจุดแรกเลยไหมครับ ตรงบ้านร้าง
ได้เลยค่ะ คือคุณชาเขาใช้ทางลัดเส้นนี้ประจำเพราะมันย่นเวลาได้เยอะ
ครับ เป็นทางเปลี่ยวๆหน่อย ผ่านป่ารก
แล้วก็มีบ้านไทยเก่าๆ อยู่หลังเดียวตรงนั้น ที่เขาบอกว่ามักจะเห็นมีตายายนั่งอยู่หน้าบ้านเป็นประจำ
ๆ ใช่ครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ฝนตกหนักมาก
อืม
คุณชาเลยต้องเข้าไปขอหลบฝนในบ้านหลังนั้น แล้วก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรแปลก
แปลกๆ นี่ยังไงคะ
ๆ คือบ้านมันดูโล่งๆ ผิดปกติ แล้วหน้าต่างก็มีรอยเหมือนถูกงัดแงะ
อ๋อ
ตายายในบ้านก็บอกว่า เพิ่งโดนโจรปล้นไป คุณชาแกก็สงสารนะครับ
ค่ะ ก็เลยเสนอตัวว่าจะกลับมาช่วยซ่อมให้
ครับ แต่ตอนที่ยังอยู่ในบ้านนั่นแหละ ก็เจอเรื่องเหนือธรรมชาติเข้า
ตอนนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ จู่ๆไฟก็ดับพรึบไปเลย
อุ๊ย
แล้วพอดีมีฟ้าแลบแป๊บเข้ามา คุณชาบอกว่าเห็นแวบหนึ่งร่างยายเหมือนจะโปร่งแสงไปเลย
โห ขนลุกเลยค่ะ
ยังไม่พอครับ สักพักตาก็ถือเทียนไขกลับมา แต่เปลวเทียนที่จุดแล้วเนี่ยมันนิ่งสนิทเลย ทั้งที่ข้างนอกตอนนั้นลมแรงฝนตกหนัก
ไม่ไหวติงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ นิ่งเลย แล้วตอนคุณชาจะกลับ ยายก็พูดทิ้งท้ายไว้อีกประโยคนึง
ประโยคสำคัญเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ ยายบอกว่า กลับมาดูแลบ้านให้ยายทีนะ
อือหือ แต่ประเด็นคือเพื่อนคุณชาบอกว่าบ้านหลังนั้นร้างมานานแล้ว
ใช่ครับ ยืนยันเลยว่าร้างไม่มีใครอยู่แน่นอน
แล้วคุณชาทำยังไงต่อคะ รู้ทั้งรู้ว่ามันแปลก
แต่คำพูดของยายมันยังติดอยู่ในใจเขานะครับ บวกกับความสงสารด้วย ก็เลยตัดสินใจว่าจะกลับไปซ่อมบ้านให้ตามที่รับปากไว้
ๆ ใจเด็ดเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ เขากลับไปจริง ๆ ไปซ่อมแซมแล้วก็ล็อกกุญแจบ้านไว้ ใช้รหัสส่วนตัว สมมุติว่าเป็นเลข 1234 แล้วกันนะครับ
ค่ะ 1234
แล้วเรื่องไม่น่าเชื่อก็เกิดตรงนี้แหละครับ
ยังไงคะ
ด้วยความนึกยังไงไม่รู้ คุณชาเอาเลขรหัส 4 ตัวท้ายเนี่ย 1234 ไปซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 1 ครับ
ฮะ จริงเหรอคะเนี่ย12 ล้านบาท
12 ล้านบาทถ้วนๆเลยครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆ
โหอันนี้มันเหมือนกับ โชคชะตาหรืออะไรบางอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนมีอะไรมาดลใจหรืออาจจะตอบแทนที่คุณชากลับไปทำตามสัญญา
แล้วเงินก้อนนี้ก็ทำให้คำพูดของยายที่ว่ากลับมาดูแลบ้านให้ยายทีนะ มันยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ คุณชาเลยตัดสินใจว่าจะซื้อที่ดินผืนนั้นพร้อมบ้านเก่าเลย ถึงแม้ตอนนั้นแฟนเขาคุณนิดจะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
แต่การซื้อขายก็ไม่ได้ง่ายๆใช่ไหมคะ ต้องตามหาเจ้าของ
ครับ แต่เรื่องบังเอิญมันก็ยังไม่หมดแค่นี้อีก
ยังมีอีกเหรอคะ
คือตอนตามหาเจ้าของที่เนี่ย คุณชาดันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียกว่าคุณป้า โดยบังเอิญ แล้วมารู้ทีหลังว่าคุณป้านี่แหละ คือลูกสาวแท้ๆของตายายเจ้าของบ้านหลังนั้น
โห บังเอิญมากๆเลย
ครับ แล้วคุณป้าก็ยอมขายที่ดินผืนนั้นให้ในราคา 3 ล้านบาท
ราคาดีเลยนะคะสำหรับที่พร้อมบ้าน
ใช่ครับ แต่มีสัญญาใจข้อหนึ่ง คือห้ามรื้อบ้านไทยหลังเก่าเด็ดขาด
ตรงนี้ก็น่าสนใจอีกแล้ว ห้ามรื้อ
ครับ หลังจากนั้นชีวิตคุณชาก็เปลี่ยนไปเลย เขาก็รีโนเวทบ้านไทยหลังนั้นให้ดีขึ้น แล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่ในที่ดินเดียวกัน
แล้วก็มีครอบครัวแต่งงานกับคุณนิด
ครับ แล้วคุณนิดก็ตั้งท้องได้ลูกสาวตั้งชื่อว่าเนติมา
ซึ่งชื่อนี้ก็มีที่มาที่ไปอีกใช่ไหมคะ เกี่ยวกับบ้านหลังนี้
ใช่ครับ ชื่อเนติมาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากชื่อติมา ที่คุณชายเห็นสลักอยู่บนต้นมะขามใหญ่หลังบ้าน
ต้นมะขามที่เขาเคยเจอวิญญาณผู้หญิงชุดขาวตรงนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
จุดเดียวกันเลยครับ ที่เขาเคยเห็นวิญญาณผู้หญิงสวยๆผมยาวๆออกมายืนอยู่
โห เรื่องมันโยงกันไปหมดเลย แล้วพอลูกสาวเนติมาโตขึ้นก็มีเรื่องแปลกอีก
ครับ ตอนน้องอายุประมาณ3 ขวบ จู่ๆก็หายตัวไปจากบ้าน
หายไปไหนคะเด็ก3 ขวบเอง
หากันวุ่นเลยครับ สุดท้ายไปเจอเด็กมุดออกมาจากใต้ถุนบ้านไทยหลังเก่า
บ้านไทยหลังเดิมอีกแล้ว
ครับ แถมไม่ได้ออกมาตัวเปล่าด้วยนะ ออกมาพร้อมกับกล่องไม้เก่าๆกล่องหนึ่ง
กล่องอะไรคะ
พอเปิดดูข้างในเป็นเครื่องประดับโบราณเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วเด็กไปเอามาจากไหนคะเนี่ยใต้ถุนบ้าน
อันเนี้ยน่าขนลุกกว่าครับ ลูกสาวบอกว่า ยายเปิดประตูให้หนูเข้าไปเอาเอง
ยายคนเดิมเหรอคะ หรือว่าใคร
อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ ๆ หลังจากนั้นน้องเนติมาก็มีอาการแปลกไปเลย คือหวงกล่องนั้นมาก แล้วก็ ก้าวร้าวผิดปกติไปเลยครับ
เด็ก3 ขวบพูดเรื่องยายเปิดประตูให้ แถมมีอาการเปลี่ยนไปอีกน่าคิดมากค่ะ
ครับ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งก็มาถึงตอนที่คุณป้า ลูกสาวตายาย แวะมาเยี่ยมที่บ้าน
ค่ะ คุณป้าเจ้าของที่เดิม
พอคุณป้าได้เห็นหน้าหลานสาว คือน้องเนติมาชัดๆ เท่านั้นแหละ คุณป้าตกใจมาก
ตกใจเรื่องอะไรคะ
คุณป้าเชื่อทันทีเลยว่า เนติมาคือทิติมากลับชาติมาเกิด
ทิติมา ทิติมาคือใครคะ
ทิติมาคือน้องสาวของคุณป้าเองครับ ที่เคยฆ่าตัวตายในบ่อน้ำหลังบ้านตอนอายุแค่ 19 ปี
โอ้โห แล้วทำไมคุณป้าถึงเชื่อแบบนั้นคะ
เพราะคุณป้าบอกว่าหน้าตาเหมือนกันมาก เหมือนคนคนเดียวกันเลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เรื่องการกลับชาติมาเกิดนี่
ครับ แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเรื่องเศร้าขึ้นอีก คือ คุณนิดแฟนคุณชาเสียชีวิตลง
อ้าวเหรอคะ เสียใจด้วยจริง
คุณป้าก็เลยเสนอตัว ขอรับน้องเนติมาไปเลี้ยงดูเองเลย พร้อมกับจะให้เงินคุณชาอีก1 ล้านบาทด้วย
ๆ แล้วคุณชายยอมไหมคะ
ไม่ยอมครับ คุณชาปฏิเสธเรื่องเงิน แล้วก็ไม่ยอมให้เอาลูกไปเลี้ยงถาวร แต่ก็ยินยอมให้คุณป้ามาช่วยดูแลหลานช่วงกลางวันได้
ก็ยังดีค่ะที่มีคนช่วยดูแล
เวลาผ่านไปหลายปีครับ น้องเนติมาก็โตเป็นสาว อายุ 15 แล้ว ก็สนิทกับคุณป้ามาก
ค่ะ คงผูกพันกันมาก
ๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณป้าก็ประกาศว่าจะยกบ้านพร้อมที่ดินทั้งหมดให้หลานสาว
ยกให้เนติมาเลย
ใช่ครับ แต่มีข้อแม้ว่าขอให้หลานเปลี่ยนมาใช้นามสกุลของตนเอง
อ้าว แล้วคุณชาว่ายังไงคะ
คุณชาไม่ยอมเด็ดขาดเลยครับ เรื่องนามสกุลนี่เรื่องใหญ่
นั่นสิคะ มันเหมือนตัดขาดจากพ่อเลย
ครับ และคืนนั้นเอง คืนที่คุณชาทะเลาะกับคุณป้าเรื่องนามสกุลเนี่ย คุณชาบอกว่าเขาเห็นภาพแปลกๆอีกแล้ว
ภาพอะไรคะ
เขาเห็นลูกสาวตัวเองยืนอยู่ แต่แวบเดียวเท่านั้น ภาพลูกสาวมันซ้อนทับ กลายเป็นภาพวิญญาณผู้หญิงที่เขาเคยเจอตรงต้นมะขาม
โห ภาพทิติมาเหรอคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ ภาพนั้นคงทำให้คุณชาประติดประต่อเรื่องราวได้มากขึ้น แล้วก็มั่นใจว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าที่เขารู้เกี่ยวกับทิติมา
ค่ะ ต้องมีความลับอะไรซ่อนอยู่แน่
คุณชาเลยตัดสินใจไปหาคุณป้าอีกครั้ง ยื่นข้อเสนอสุดท้าย
ๆ ข้อเสนออะไรคะ
คุณชาบอกว่าจะยอมให้ลูกสาวเปลี่ยนไปใช้นามสกุลของคุณป้าก็ได้ แต่คุณป้าต้องเล่าความจริงทั้งหมดว่าทำไมทิติมา
แต่
น้องสาวของคุณป้าถึงต้องฆ่าตัวตายในบ่อน้ำหลังบ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน
โห มาถึงจุดนี้จนได้นะคะ จุดที่ต้องเปิดเผยความลับทั้งหมด
ครับ เรื่องราวมันมาถึงจุดไคลแม็กซ์พอดีเลย ปมปริศนาที่สำคัญที่สุดคือสาเหตุการตายของทิติมานี่แหละ
ความลับที่ถูกปิดไว้เกือบ 20 ปีกำลังจะถูกเปิดเผย
ซึ่งการเปิดเผยครั้งนี้อาจจะคลี่คลายทุกอย่างที่ผ่านมา หรืออาจจะสร้างปัญหาความซับซ้อนขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ มันทิ้งคำถามสำคัญไว้เลยว่า อะไรคือความลับเบื้องหลังการตัดสินใจของทิติมาในวันนั้น
แล้วความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณชา ลูกสาว แล้วก็ตัวคุณป้าเองยังไงต่อไป
แล้วมันก็สะท้อนไปถึงความเชื่อเรื่องแรงอาฆาตหรือการกลับชาติมาเกิดสายใยที่มองไม่เห็นพวกนี้ด้วยนะคะ
ครับ มันเป็นคำถามที่ใหญ่กว่าเรื่องลี้ลับ แต่โยงไปถึงเรื่องกรรม เรื่องความผูกพันข้ามภพชาติ ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่จริง หรือมีอิทธิพลกับชีวิตเรามากน้อยแค่ไหน
เป็นเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็ น่าขบคิดต่อจริงๆค่ะว่า สุดท้ายแล้วความจริงคืออะไรกันแน่